สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะสำหรับใบกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้ จะเป็นเรื่องของปริมาณทางวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยปริมาณทางวิทยาศาสตร์นะคะ จัดเป็น สอง ประเภทด้วยกัน อันแรกจะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ อันนี้เลย และอันที่สองจะเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ เรามาดูความแตกต่างของปริมาณทั้งสองกันค่ะ ในส่วนของปริมาณเวกเตอร์นะคะจะมีทั้งขนาดและทิศทางก็คือบอกทั้งเลขด้วยแล้วก็บอกด้วยว่าไปทางไหน เช่น แรง แรงจะเป็นหน่วยนิวตันนะคะ ที่ใช้เครื่องชั่งสปริงวัด นิวตัน กี่นิวตันไปทางซ้ายทางขวาขึ้นบนหรือลงล่างนะคะ ความเร็ว ความเร็วเช่นบอกว่ากี่เมตรต่อวินาทีมีทิศทางไปทางไหน ตะวันออก ตะวันตก ไปทางซ้ายทางขวา เป็นต้นนะคะอัตราเร่ง อัตราเร่งของเอ่อของวัตถุต่างๆนะคะ โดยสัญลักษณ์ที่เขาใช้เขียนแทนเวกเตอร์ก็คือสัญลักษณ์ลูกศรนะคะ ประกอบกับตัวเลข เช่น แมว เดินไปทางทิศเหนือหรือขึ้นข้างบน สาม เมตร แล้วก็เดินไปทางขวา หรือเดินไปทางทิศตะวันออก สี่ เมตรด้วยกัน อันนี้คือเวกเตอร์นะคะ มาดูในส่วนของปริมาณสเกลาร์นะคะปริมาณสเกลาร์จะมีแค่ขนาดเท่านั้น ก็คือมีเฉพาะตัวเลขแต่ไม่บอกว่าไปทางไหนนั่นเอง ตัวอย่างของปริมาณสเกลาร์นะคะ เช่น มวล มวลของวัตถุ ห้า กรัม สิบ กรัม ระยะทาง จากนี่ไปนี่ สิบ เมตร ห้า เมตร หนึ่ง กิโลเมตร อันนี้ก็จะมีแค่ตัวเลขนะคะ เวลา วินาที นาที ชั่วโมง เป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ พื้นที่ เช่น กล่องสี่เหลี่ยมพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือปริมาณทางวิทยาศาสตร์ที่พวกเราต้องรู้จัก คราวนี้เรามาดูระยะทางกับการกระจัดคืออะไร ครูว่าพวกเราต้องพอเดาถูกแน่ๆเลย มันต้องมีอันไหนอันนึงเป็นเวกเตอร์ อันนึงเป็นสเกลาร์แน่ๆ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ มาดูความหมายของตัวระยะทางกันก่อน ระยะทางนะคะ ก็คือระยะทางทั้งหมดที่เราเดินทางได้ ก็คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนจริงๆ อย่างเช่น อ่ะ ไปทางนี้ สาม เมตร ขึ้นข้างบนนะคะ สาม เมตร ไปทางขวาอีก สอง เมตร แล้วก็ลงล่างอีกทั้งหมด สาม เมตรนะคะ ระยะทางที่เกิดขึ้นทั้งหมดนับหมดเลยค่ะ สาม บวก สอง บวก สาม ระยะทางตรงนี้จะเป็นทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ระยะทางจะเป็น แปด เมตร แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นการกระจัดล่ะ การกระจัดเขาจะดูแค่จากตำแหน่งแรกตรงนี้ ไปถึงตำแหน่งสุดท้ายก็คือตรงนี้ แล้วก็จะบอกด้วยว่ามันเป็นทิศทางยังไง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ จากตำแหน่งแรกไปตำแหน่งสุดท้าย ขออภัยค่ะ ตำแหน่งแรกไปตำแหน่งสุดท้าย ตรงนี้จะแค่สองเมตรถูกไหมคะ เออปากกาทำไมไม่ติดเนาะ ขออภัยนะคะ โอเคค่ะ ติดหรือยังเนาะ โอเค ติดแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ จากตำแหน่งแรกไปตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะแค่สองเมตรเอง เพราะฉะนั้นระยะกระจัดก็คือสองเมตร บอกทิศทางด้วย บอกทิศทางด้วยก็คือ ทิศทางเมื่อเทียบจากตำแหน่งสุดท้ายกับตำแหน่งแรก ตำแหน่งแรกอยู่ตรงนี้ สุดท้ายอยู่ตรงนี้ทางขวามือ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งแรกไปตำแหน่งสุดท้ายก็คือไปทางขวา หรือว่าไปทางทิศ ตะวันออกนั่นเองค่ะ เราก็จะเขียนสองเมตรไปทางขวา หรือว่า ไปทางทิศตะวันออก นั่นเองนะคะ ก็ความต่างกันก็จะอยู่แค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนรู้หรือยังว่าอันไหนเป็นเวกเตอร์ อันไหนเป็นสเกลาร์ ถูกต้องค่ะ ระยะทางมีแค่เลข เพราะฉะนั้นระยะทางจะเป็นสเกลาร์นะคะ และในส่วนของการกระจัดเองก็จะมีทั้งขนาดและทิศทางก็จะเป็นเวกเตอร์นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดเราบ้างดีกว่า แบบฝึกหัดเรานะคะก็จะมีอยู่ในใบงาน มีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสุดท้าย เดินทางอย่างนี้ค่ะ เริ่มต้นคือจุดนี้ใช่ไหมคะ ไปข้างล่างไปทางทิศใต้ห้าเมตร ไปทางทิศตะวันออกหรือไปทางขวาเจ็ดเมตร ไปทางทิศตะวันออกเฉียงขึ้นข้างบนคือตะวันออกเฉียงเหนือหกเมตร แล้วก็ลงมาทางทิศ ตะวันออกแต่เฉียงลงใต้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้อีกแปดเมตร ถามว่าจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายมีระยะทางเท่าไหร่ คำว่าระยะทางเท่าไหร่มีเท่าไหร่บวกหมดเลยค่ะ ห้าบวกเจ็ดบวกหกบวกแปด บวกได้เท่าไหร่นักเรียนตอบใส่ตรงนี้นะคะ คราวนี้ ถ้าจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายมีการกระจัดกี่เมตร ดูเลยค่ะ จุดแรกไปจุดสุดท้าย ปึ๊บ คุณครูเขียนไว้ให้แล้วเรียบร้อย นักเรียนก็เติมลงไปได้เลย สิบเจ็ด เมตรนะคะ ไปในทิศไหนจากจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ นักเรียนก็ไปดูในเข็มทิศ ตารางเข็มทิศนะคะว่า มันเฉียงลงมาทางนี้ มาทางทิศตะวันออกอะไปทางขวาทิศตะวันออกแล้วมันเฉียงลงไปทางไหนต่อ ตะวันออกเฉียงใต้หรือเปล่า นักเรียนก็ไปเขียนเติมลงไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดข้ออื่นๆก็ให้นักเรียนลองทำดู สำหรับคุณครูก็ฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย